สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ครั้งก่อนนะคะเผาพูดถึงเซรั่มตัวหนึ่งที่เผาชอบมากใช่ไหมของ Auswellife นะคะ นั่นก็คือเซรั่มลกแกะและคอลลาเจน วันนี้สิ่งที่เผาจะพูดถึงไม่พ้นเรื่องผิวค่ะ เราดูแลภายนอกดูแลผิวหน้าไปแล้ว ทีนี้เราต้องสวยจากภายในด้วยการกินเข้าไปแล้วบำรุงผิวให้สวยทั้งตัวทาดา สิ่งที่เราเลือกนะคะ นั่นก็คือ Auswellife ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเมล็ดองุ่น ผสมกับอะโวคาโด ชื่อของเขานะคะก็คือ Grape Seed Oil plus Avocado Oil คือตัวนี้เนี่ยมันดียังไง เอาทีละตัวทีละตัวเลยนะ ถ้าหาปัญหาผิวของคุณคือ ผิวแห้ง ผิวดูไม่สดใส ผิวดูไม่กระจ่าง เจอแดดแล้วแบบโอ๊ยร้อนแดดเผาเก่งเหลือเกิน ใช้ตัวนี้ค่ะเป็นเกราะป้องกันดูแล วิธีก็คือเราจะทานเข้าไปเราให้สารสกัดรวมไปถึงผลประโยชน์ของเขาวิตามินต่างๆเนี่ยแทรกซึมเข้าไปทุกอนูของร่างกายแล้วก็ผิวอ่ะดีใช่ไหม แล้วทำไมต้องเป็นเมล็ดองุ่นล่ะ หลายคนบอกบ้าบอกินองุ่นเนี่ยเวลาเม็ดติดคอลำบากมากเลย จะเคี้ยวก็ขม แล้วมันมีประโยชน์หรอ มันมีประโยชน์นะ แต่ไอเมล็ดองุ่นที่เราคายทิ้งหรือว่าที่เราเคี้ยวกินนะคะ ถ้าหากเรากินเข้าไป 1 ไม่อร่อย 2 ติดคอ 3 มีผลเสียด้วย แต่เจ้าตัวนี้ค่ะ เขาสกัดเฉพาะสารสำคัญแล้วก็วิตามินดีๆ จากเมล็ดองุ่นเอาไว้ ในเมล็ดองุ่นค่ะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OPC OPC ดียังไง OPC มีความเข้มข้นมากกว่าวิตามิน C ถึง 20 เท่า เข้มข้นกว่าวิตามิน E 50 เท่า ฟังแค่นี้ก็ผิวดีแล้วไหมคือวิตามิน C 20 เท่าเนี่ยช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระจ่างใส แล้ววิตามิน E 50 เท่า ช่วยเกี่ยวกับผิวชุ่มชื้น นี่คือคำตอบที่ทำให้เราได้ผิวสวย มากไปกว่านั้นนะคะ เขายังมีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E เลซิติน โพแทสเซียมนะ ยังไม่หมด เบต้าแคโรทีนค่ะกรดไขมันไม่อิ่มตัว นี่เฉพาะเมล็ดองุ่น ยังไม่รวมอะโวคาโดอีกเล่า อะโวคาโดอย่างที่เรารู้กันดีสำหรับใครที่ชอบกินผลไม้อะโวคาโดนะคะ วิตามิน E เยอะมาก แล้ววิตามิน E เนี่ยแหละจะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวอิ่มน้ำ ผิวเด้ง ผิวฟู แล้วมันไม่ใช่เฉพาะหน้าไง ก็คือทั้งตัว ตัวเผาเองเนี่ยจะใช้ 2 ตัวคู่กันเลย ก็คือทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนจะทาเซรั่มลกแกะผสมคอลลาเจนค่ะ นี่ให้แบบผิวมันฟู ผิวมันเด้ง ผิวมันอิ่ม แล้วเราก็จะ happy กับการมีผิวสวย แล้วสำหรับผิวกายบำรุงจากภายในนะคะ ด้วยนี่เลย Grape Seed Oil plus Avocado Oil คือตัวนี้เนี่ยช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวเต็มเต็มคู่กันนะ ทาด้วยกินด้วย ไม่สวยก็ให้มันรู้ไปแม่ <laughs> คือพอเราทานตัวนี้เรารู้สึกว่าเวลาออกไปโดนแดดอะเมื่อก่อนจะแสบผิวมากเลย คือพอจอดรถต้องรีบวิ่งเข้าห้างเลย แต่เดี๋ยวนี้เดินแบบชิลๆสบายๆจ้ะแสงสาดมาเลยจ้ะรู้สึกว่าผิวเราสะท้อนแสงกลับ คือผิวแข็งแรงอะแล้วคือจะทำอะไรมันก็มั่นใจแล้วก็มีความสุขนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เพาเลือก Auswellife เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลย ซึ่งประเทศนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วเกี่ยวกับการดูแลผิวสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริม ของเขาดีจริง คุณต้องลองจริงๆ <laughs> สองอย่างคู่กันนะ เซรั่มด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็นน้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่นและอะโวคาโด 2 ตัวนี้ทานคู่กัน ทาด้วย ทาด้วย ทานด้วย ทาด้วย ทาด้วย ทานด้วย ถูกแล้ว <laughs> ลองใช้ดูนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เขาได้รับการการันตีนะ การรับรองจากทางออสเตรเลียด้วย พอเข้ามาในไทยก็มีอย.ค่ะ
สอบถามสั่งซื้อสินค้า สแกน QR Code แล้วทักไลน์สอบถามกับสไปซ์โดยตรงได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ